ในส่วนของข่าวนี้พาท่านผู้ชมไปที่เทศบาลตำบลกุมภวาปีนะครับ เตรียมจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ ยี่สิบสาม สืบสานประเพณีลุ่มน้ำเปล่า ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่ห้องประชุมจันกระจ่างฟ้าชั้นสามเทศบาลตำบลกุมภวาปีนายธินกรดอนธงขวาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอกุมภวาปีเป็นประธานการแถลงข่าวการจัดแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ ยี่สิบสาม โดยมีนายสมัครบุญปกรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและนายมนัสพลน้ำเที่ยงนายกเทศมนตรีตำบลกุมภวาปีร่วมแถลงข่าว สำหรับการแข่งขันเรือยาวปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลำน้ำเปล่าบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีการแข่งขันแบ่งออกเป็น หก ประเภทอาทิเรือยาวประชาชนชายทั่วไป เรือยาวชายท้องถิ่นรวมถึงเรือสตรีท้องถิ่นรวมเรือเข้าร่วมกว่า ห้าสิบสี่ ลำได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีจำนวน หนึ่ง ล้านบาทและงบเพิ่มเติมของเทศบาลตำบลกุมภวาปี ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมจะมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขบวนแห่อัญเชิญถ้วยพระราชทานวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันเปิดงานมีการแข่งขันเรือท้องถิ่นกลางคืนชมหมอลำคณะอีสานนครศิลป์ส่วนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นวันแข่งขันเรือยาวประเภททั่วไป นอกจากนี้ยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านการออกร้านสินค้าโอท็อปและมหรสพตลอดทั้งสามวันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของอำเภอกุมภวาปี
เชิญ พ่อแม่พี่น้องจังหวัดอุดรธานี ทั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปี และอำเภอข้างเคียงทุกๆท่านครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเกียรติในการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน ครั้งที่ ยี่สิบสาม ของเทศบาลตำบลกุมภวาปีณสนามแข่งขันเรือยาวลำน้ำปาวอำเภอกุมภวาปีในปีนี้จัดขึ้นวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมและวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผมหวังว่าเทศบาลตำบลกุมภวาปี จะได้เป็นเจ้าภาพเพื่อสร้างศักยภาพให้จังหวัดอุดรธานี ให้ได้เห็นว่าอำเภอกุมภวาปีนั้นเป็นอำเภอที่มีศักยภาพในการจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานเป็นมาตรฐานของประเทศไทยและจะนำให้กุมภวาปีนั้นเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองการท่องเที่ยวอย่างแท้จริงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมงานครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับขอบพระคุณครับ